เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์กางเต็นท์กัน เพราะว่าวันนี้นะครับผมจะเดินทางไปจังหวัดภูทับเบิกนะครับ ก็อุปกรณ์ผมก็จะมีเต็นท์มี ที่รองนอน แล้วก็มีถุงนอนนะครับ แล้วก็มีที่รอง ใต้เต็นท์นะครับ ทาร์ปนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวรองอีกทีรองข้างในเต็นท์ มันเป็นฟอยล์นะครับ ก็คือทำให้อุณหภูมิในเต็นท์มันคงที่ ส่วนเตากับ เตาปิกนิกผมหาไม่เจอ <laughs> อยากจะมาให้ดูเตาปิกนิกผมมีนะ กับแก๊สกระป๋อง ก็เตรียมเท่านี้นะครับ แล้วก็มีพวกสมอบก นะฮะสมอบก แบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีเชือก ถุงคลุมกระเป๋ากันฝนครับ อุปกรณ์หลักๆผมก็จะมีประมาณนี้ ก็ครับนี่คือกระเป๋าที่ผมได้มา กระเป๋าใหญ่ประมาณนี้ นะครับ <laughs> กระเป๋าย่อเนี่ย ไม่รู้จะสั่งจากจีนแล้วโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะใส่ของทั้งหมดลงไปในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก ผ้าปูรองเต็นท์นะครับ หรือว่าทาร์ป เป็นอย่างเงี้ย โอเคใส่แล้ว แล้วก็ตามด้วย ที่รองในเต็นท์นะครับ นี่ จะใส่ได้กี่อย่างนะ ลองดูเลย แล้วก็ตามนี้เลย ชิ้นใหญ่ครับ เต็นท์ครับ ต่อมาที่รองนอนครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ ถุงนอนครับ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ โคตรใหญ่อะ ใส่ได้เยอะจริง เดี๋ยวมันต้องถือแนวนี้ มันเป็นแนวนี้ แล้วก็อุปกรณ์จิปาถะ เสาเต็นท์กับเชือก ใส่ไว้ คือกระเป๋าที่ผมสั่งมา150 ลิตรนะใส่ได้เต็มเลย ชิวๆเลยดิใส่ได้อีกนะเนี่ยยังใหญ่ ผมก็จะจัดกระเป๋าเป้อีกใบนึงนะครับเพื่อเอาไว้ใส่เสื้อผ้านะครับเมื่อกี้เตรียมของอุปกรณ์เต็นท์ละ โอเค ผมจะเตรียมไปนิดหน่อยไม่เยอะมาก จะเตรียมเป็นพวกกางเกงครับกางเกงขาสั้นกางเกงขายาวอะไรประมาณนี้ ของที่ต้องใช้นะ แปรงสีฟันครับยาสีฟันสบู่ครับ สบู่เหลวก็ดีครับ ไม่ได้ไปหลายวันขนาดนั้นนะครับเสื้อก็เตรียมไปอย่างละ3ตัวก็ได้ครับเผื่อไว้เผื่อไปเล่นน้ำด้วย นะครับ บ็อกเซอร์กางเกงในเตรียมไปด้วยนะครับ อย่าลืม วันนี้ผมก็จะเตรียมเสื้อว่ายน้ำนะเผื่อผมไปเล่นผมเตรียมไว้ตลอดอะตัวเนี้ย แล้วก็ เสื้อเชิ้ต ชิวๆครับใส่สบายๆแบบนี้ ถ้าอากาศเย็นก็ เนื้อผ้ามันเย็นดี ชิวๆครับ ก็ที่ขาดไม่ได้บ็อกเซอร์ครับผม ก็ยังเหลืออีกนะฮะเดี๋ยวเราต้องเตรียมอะไรเพิ่มอีก น้ำเปล่าหนึ่งขวดแล้วกัน <laughs> น้ำเปล่าก็สำคัญนะฮะเอาจริงๆแล้วอะถ้าไป แล้วก็พวกสายชาร์จ power bank อะไรเงี้ยครับต้องมีไปด้วย โอเคครับประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊ม แถวอ่างทองนะครับ มาจอดพักกันนะครับนี่ มากัน4คันนะครับ4คัน5คนนะครับฟอร์ซ่ามา2คนนะครับ แล้วขี่มาจากกรุงเทพตอนนี้ถึงอ่างทองแล้ว เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับหนทางอีกยาวไกลครับเพชรบูรณ์ภูทับเบิกรออยู่ครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊มนครสวรรค์นะครับเวลาตอนนี้ก็ 01:16 น.นะครับ จะแวะมาเติมน้ำมันสักหน่อยเหลือขีดเดียวปรากฏว่าน้ำมันหมดปั๊มเลย เซ็งเป็ดครับผม เขาบอกว่าปั๊มข้างหน้าอีก50 โล ต้องไหวอะ ต้องไหวแน่นอน โอเคครับออกเดินทางไปกันต่อครับผม อีก200กว่าโลจิ๊บจิ๊บ
ไม่ถึง เดี๋ยวเราต้องไปพักพร้อมปั๊มหน้าก่อน
ก็โอเคครับเราก็มาพักที่ เพชรบูรณ์เนาะ อยู่ที่ปั๊มพีทีนะครับนี่ปั๊มพีทีเขามีจุดกางเต็นท์ให้เราด้วยฮะ นอนพักฟรีนะครับนี่
เนี่ยฟิว เออใต้ต้นไม้
ก็ใครแวะมาก็มาพักที่นี่ได้นะครับ มีคนเจิมนะครับนี่
ผืนมันใหญ่มาก
กลางอาณาเขตแล้วเรียบร้อย มีตรงนู้นตรงนี้แล้วก็มีที่พักตรงนู้นนะครับถ้าเป็นสมาชิก นู่นครับ แม็กแคมป์นะครับ
มีเท่มีอีกผืนป่าวะ เมื่อกี้เพิ่งตี 1นี่ตี 2 แล้วเหรอ
ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังเตรียมตัวนอนนะครับผม ตอนนี้เวลา 3:03 น.นะฮะเราได้ที่ปักสมอบกเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ
ฟรี
นี่เต็นท์ผมมีผ้าห่มด้วยเป็นไงคนข้างนอกจะไม่หนาวตายครับเฮียนอนนิ่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ยฟิวมาได้อีกคนนะเนี่ย
เครดิตปั๊มนี้ด้วยนะดีนะ
ขอให้เครดิตปั๊มพีทีนะขอบคุณมากครับผมโอ้โหเขาให้เรา
มีที่กางเต็นท์
กางฟรีด้วยมีกางได้เลยครับแนะนำ
มัน
เขาบอกว่าเดี๋ยว
อย่างดี
มีป้ายไง
เก็บตังค์ทีพรุ่งนี้เช้า
มีป้ายลานกางเต็นท์
ใช่แล้วก็ตื่นเช้ามานะมีสายยางตรงนั้นด้วยครับอาบน้ำได้เลยครับนู่น
มีที่ชาร์จไฟด้วย
ที่ชาร์จไฟด้วย
เขาให้ชาร์จได้ด้วย
เขาจำเลขทะเบียนมาแล้วนะเดี๋ยวมาเก็บเงินปลายทางทีหลัง นอนนอนนอนตื่นตี 5พรุ่งนี้ อีกกิโลนะพี่เล็ก
150
ผู้นำทีม
150 โล
อีก150 โลชิบๆนะ ถึงนู่นก็ประมาณกี่โมงครับ
เที่ยง
7-8 โมงถึงนู่นเที่ยงขี่กันกี่โลนะขี่กันยังไงนะ
ไง
ขึ้นเขาไง
อ๋อขึ้นเขา
เดี๋ยวต้องเช้าต้องกินไก่ย่างวิเชียรก่อนเดี๋ยวมาไม่ถึง
เกือบไม่รอดนะเนี่ย ดีเจอปั๊มนะครับ ปั๊มตู้ก็เป็นไม่ได้ก็ถ้าใครรวยก็เติมไปนะผมไม่เติมแล้วหนึ่งอ่ะ แม่งลิตรละ39ลิตรละ46เงี้ยโอ้
46 บาท
เอาเรื่อง
เนี่ยบอกแล้วว่าให้เติมแต่แรกก็ไม่เติม
รถเราไม่กินน้ำมันไง
ไม่เหลือดิ
ลิ้นพอซ่า
โอเคครับก็ฝันดีนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปกันต่อ ก็โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงเพชรบูรณ์ล่มสักแล้วนะครับอีก60กิโลถึงภูทับเบิกนะครับ ก็ตอนนี้จอดมาแวะหาอะไรกินที่เซเว่นนะครับ ขณะนี้เวลาก็6 โมงเช้านะครับผม พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นแล้วนี่อากาศโคตรเย็นเลยตอนนี้ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ22องศาครับเย็นกำลังดีเลย ถือว่าโอเคเลย มาแล้วเจอความเย็น ร่างกายต้องการความเย็นครับ สวัสดียามเช้ากับอาหารเช้ามื้อแรกนะครับผม พี่เล็กกินอะไรครับผม
ไส้กรอก
ไส้กรอกกับซาลาเปา
ซาลาเปา
พี่บีอ่ะพี่บียืนเต้นแล้ว พี่ <laughs> บียืนเต้นเฉย
นั่ง
ฟิวกินอะไรครับ บุรณาครับมาม่า
เดี๋ยว
อาหารเบรกฟาสต์
ต้องจะนั่งไง
เฮียเบรกฟาสต์เหมือนกัน
กาแฟ
กาแฟครับผม
Coffee
อ้าวแล้วเพื่อนเองสามตัวเนี่ยกินอะไรอ่ะ
กินอะไรลูก เลี้ยงไปเข้าเซเว่นเลยไปวิ่งเลย <laughs> สนับสนุนโดยไม่ใช่สปอนเซอร์ผม <laughs> ก็ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะ 6:30แล้วมั้งเนี่ย พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วโอ้สวยครับผม ดูดิควันออกปากเลยเฮียโอ้โห โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเขานะครับเหลืออีก12กิโลนะครับ นี่ครับดูโค้งซะก่อนสวยงาม โอ้โหเขาไปได้ชิวๆครับ ยิ้มหน่อยพี่ ทำฟิลดีใจหน่อย ฟิล ทำอะไรอะ
ดูดม้าครับ
ทำไมกินข้าวไม่อิ่มกินลมเฉย
เฮียฮาร์ด ผมขอฉบับแบบพี่บังหน่อย
จัดไป1 2 3ก็โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาหัวสิงแล้วนะครับนี่ หน้าตามันเหมือนหัวสิงแต่ผมเห็นเหมือนหัวกอริลลาเลยนะ โอ้วิวสวยมากนี่ดูนะครับ นี่วิวมุมกว้างครับ มีคาเฟ่ตรงนี้ด้วย ตอนนี้ผมมาเมื่อกี่ปีที่แล้วนะ 3-4 ปีแล้วตรงนี้เขากั้นรั้วนะเป็นพื้นที่ต้องห้ามเป็นพื้นที่แบบว่า ยังไงสิทธิ์ พื้นที่ส่วนบุคคล ตอนนี้เขาเปิดให้กางเต็นท์ได้ละ มีคาเฟ่ด้วยนี่เปิดใหม่ ผมเคยซื้อมาม่าแถวข้างล่างเนี่ยถ้าจำไม่ผิด ข้างบนก็จะเป็นลานกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งจุดตรงนี้นะ ข้างบนเต็มไปหมดเลย ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะ พี่เล็กหัวร้อนครับ ทุบอะไรเล่นก็ไม่รู้ มีคนบอกผมว่า นอนทำไมใช่เวลานอนไหมแล้วดู
เขาบอกผมใช้เวลานอนไหม
ใช่เวลานอนไหมแล้วดูเขา เสียงกลแต่ไกล ดูน่ะเสื้อส้มๆอ่ะแอบอยู่ตรงนู้นอ่ะ เนี่ย สบายใจเลย ไปซะละ กินแค่แบบครึ่งขวดเองนะ <laughs> กินปากมา
หอมไหมล่ะ
<laughs> ไม่หมูกระทะหอมแต่ปากเองอะไม่ เอามือจับหน่อยดิว่าไฟร้อนจริงป่ะ
เวอร์ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ เฮ้ย มา เก็บมัดใจแล้ว
โอ้มือพี่แม่งโคตรเย็นเลย
เก็บมัดใจ
อุตส่าห์ต้องการอุ่นๆต้องมาจับผมเลย เอาคืนเอาคืน
<laughs> กูว่าแล้วต้องเล่นคืนกูว่าแล้ว เอาหลวงพี่ ทำไงก็ได้ให้ไฟติดแรงๆทำให้ดูหน่อย
มันก็ติดอยู่แล้วเนี่ยคนมันมีไฟ
เดี๋ยวก็แล้ว
นี่แค่เอานิ้วจิ้มมันก็ติดแล้วเนี่ยจิ้มปุ๊บเนี่ยลุกเลย
เดี๋ยวก็แล้ว
คนมันมีไฟลูกค้าแค่ซ่อมไฟอยู่เลย
นี่
แก้ไฟอยู่เลย
นี่ จะเอาไฟมาใส่วู้เกะ
นี่กี่องศาครับเนี่ย
5 องศา
โอ้หนาวมากครับ
หนาวมากครับ
ย่างไส้กรอกยังไหม้ขนาดนี้ย่างมือจะขนาดไหน
หนาวจริง
เดี๋ยวพี่เล็ก <laughs> แต่งตัวอะไรเนี่ย พี่บ้าปะเนี่ย เราโอ้โหเราแต่งตัวเป็นเด็กเลยอ่ะ
หนาวหนาว
หนาวไง
เหรอ
ดูคนถ่ายดูคนถ่าย
ดู
เป็นไง
ตัวเป็นเด็ก
คนถ่ายน่ารักไหม กระดิกหูกระดิกหูนี่ ชนกันหน่อยชนกันหน่อย
สไปเดอร์แมนพี่ดูสไปเดอร์แมนครับผมนี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไร
Rabbit Rabbit
ไม่รู้ตัวอะไร
Rabbit
ไปแฮม
ตายนี่ไง
ไปแฮมเข้ามาไม่รู้เหมือนกัน
เอาเกงในคลุมหัวดูดิ
รถเอ็ก
เป็นนี่เหรอไอ้อะไรนะจังไรแมนอ่ะไอ้ตัวนั้น
ไส้กรอกร่วมสาบาน
ไม่เอาไข่แมวเนี่ย นี่ไข่แมว
ไข่กระต่าย
ไข่กระต่าย
พี่เมื่อกี้พี่เทถามหาแมว
ก็ตอนนี้เวลา8 โมงเกือบจะ9 โมงแล้วเก็บเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงเดินทางไปกันต่อครับผม เอ้ยไม่เจอ ก็เฮียตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วแล้วก็กำลังนั่งพักกินข้าวนะเวลาตอนนี้กี่โมงนะ 11 โมงนะครับ ตอนนี้ก็เย็นอยู่นะก็อากาศเย็นอยู่ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 25 องศานะครับนี่เป็นร้านข้าวที่ติดกับวิวภูเขาตรงนี้ อเมริกาโน่ช่วยคุณได้ครับถ้าง่วง จบเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะว่ารถเฮียเป็นอะไรนะฮะมีเสียงแต่วิ่งได้อยู่นะ
คีมไงคีมจับดึง
วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แต่ผมว่าเม็ดแตกเรามาวิเคราะห์กันจะเดาถูกไหม แวบ เฮ้ย
ไม่แตก
ไม่แตกว่ะ ชิบหายแล้วทีนี้
เสร็จแล้วอะ
<laughs> ทีนี้อะไรแตกครับเนี่ย ยังกลมกิ๊กอยู่เลยเฮีย
เออ
เม็ดเดียวของผมอีก
สปริงคัด
อะไรวะ มันต้องมีเศษดิเฮียถ้ามัน
ตะกี้
ขาดเลยมัน
เล็กเจอเศษเลย
เมื่อกี้ เศษเหมือนหินน่ะ
หินเลยเหรอพี่
สีขาวๆอ่ะ
แต่อ้าวแต่เม็ดเฮียแดงนะ เกิดอุบัติเหตุครับผม GPS พาหลงคนนำพาหลงครับใครแม่งนำไม่รู้
คนแถวเนี้ยแหละครับ
เสียเวลาเลยโหเสีย
คนแถวเนี้ยแหละ
ค่าน้ำมันเลยเนี่ยโห
เสียค่าน้ำมันฟรีไปเลย10 ถังล้วนๆ
ถือว่าเราไปอะไรนะไปชมหมู่บ้าน
สำรวจว่าเขาใช้พื้นที่ยังไง
สำรวจ
ตามชนบท
<laughs> แล้วถนนยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะ <laughs> ไปเหยียบดินแดงเฉยอะไรครับเนี่ย
ดีใจไม่ว่าเขาพ่นน้ำเนี่ยโอ้โหสุดยอด
เขามองหน้ามึงไปทำไม
ผมสังเกตตั้งแต่ทางเข้าแล้ว
เออ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ปั๊ม PT จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมก็เหลืออีก166กิโลนะครับจากตอนแรก400กว่าโลบิดกันมาแบบตูดเปียกนะฮะ ตูดด้านด้วย ตอนแรก ตกลงกันไว้พักที่80โลครับไปมา100โลพักครับ แล้วก็เหลืออีก166โลไม่รู้จะพักอีกกี่รอบ
อีกรอบเดียวแวะกินข้าว
ไม่พักแล้วน้ำมันเต็มถังไม่พักแล้ว ค่าน้ำมันน่าจะโดนเป็นพันแล้วเนี่ย
แวะกินข้าวแวะกินข้าว
รวมๆแล้วเนี่ย อะไรนะเฮีย
แวะกินข้าว
ไปกินข้าว เฮียบอกเฮียไม่ไหวแล้วหิวข้าวเหลือเกิน ก็เฮียตอนนี้เราก็อยู่ที่ปตท.อยุธยานะครับก็กินข้าวนะครับอันนี้เป็น ปั๊มสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันนะครับ
ครับเดี๋ยวจะหมอบต่อครับอยุธยาฮะ
<laughs> หมอบไม่ได้ครับข้างหลังมีของครับผม นี่ก็มีร้านนี้ครับชาซีครับ บะหมี่กับข้าวหมูแดง
ปากขาดอยู่ไหนละ
อร่อยครับเพราะหิว <laughs> หยอก ก็โอเคครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านปลอดภัยนะครับผม ก็ ถ้ามีเที่ยวอีกก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่อง Taeauto RacingThailand ก็ ตอนนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ